ผู้หญิงชอบมอง ตรงนั้นของผู้ชายจริงหรือคำตอบที่ทำให้หลายคนต้องตกใจ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาผู้หญิงพบเจอผู้ชายโดยเฉพาะครั้งแรกเธอจะมองที่ไหนก่อนเป็นอันดับแรก แล้วสายตาของเธอนั้นแตกต่างจากวิธีที่ผู้ชายมองผู้หญิงในครั้งแรกที่เจอกันหรือไม่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่ความจริงแล้วน่าสนใจอย่างยิ่งครับ เพราะการมองครั้งแรกนั้นสามารถเปิดเผยอะไรได้มากมายทั้งสัญชาตญาณ อารมณ์ หรือแม้กระทั่งเจตนาที่ซ่อนอยู่ในการสร้างความสัมพันธ์ผู้ชายมักจะมองตามสัญชาตญาณดิบแล้วผู้หญิงล่ะ พวกเธอก็มองเช่นกันแต่มองในวิธีที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงละเอียดอ่อนและมีการเลือกเฟ้นมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดน่าประหลาดใจที่ผู้หญิงเองก็มีจุดเฉพาะบนร่างกายผู้ชายที่พวกเธอมักจะเหลือบมองทุกครั้งที่พบเจอ และลำดับการมองนั้นก็มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ตั้งแต่การประเมินรูปลักษณ์ภายนอกความเป็นชายไปจนถึงการตัดสินนิสัยใจคอที่น่าสนใจคือเราไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนหรือเครื่องมือใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่สังเกตสายตาและลำดับการมองของผู้หญิงคุณก็จะเข้าใจได้ว่าพวกเธอกำลังมองหาสิ่งใดในตัวผู้ชายคนหนึ่ง และที่สำคัญเนื้อหาที่เราจะแบ่งปันในวันนี้อ้างอิงจากความเป็นจริงและงานวิจัยที่ผ่านการพิสูจน์แล้วไม่ใช่เพียงคำบอกเล่าลอยๆหรือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆแล้วผู้หญิงชอบมองส่วนไหนบนร่างกายผู้ชายมากที่สุดและสิ่งนั้นบ่งบอกอะไร เราจะมาถอดรหัสไปพร้อมกันในส่วนหลักของวิดีโอนี้กันครับอย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟเพื่อไม่ให้พลาดหัวข้อที่น่าสนใจและลึกซึ้งยิ่งกว่านี้นะครับ ผู้หญิงวัยผู้ใหญ่มักมองอะไรในตัวผู้ชายก่อน มีความจริงที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่สุภาพบุรุษวัยห้าสิบขึ้นไปมักจะพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในวงสภากาแฟยามบ่ายเวลาเราเจอผู้หญิงเราก็ยังมองดวงตาเส้นผมหรือมือของเธอแล้วผู้หญิงล่ะ พวกเธอมองอะไรในตัวเราก่อนคำตอบที่ดูเหมือนจะง่ายกลับทำให้หลายคนต้องตกใจและขบคิดตาม หนึ่ง พวกเธอมองใบหน้า ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากจะไม่มองผู้ชายด้วยสายตาที่ตื่นเต้นเหมือนสาวแรกรุ่นอีกต่อไปพวกเธอมองด้วยความรู้สึกด้วยสัญชาตญาณและด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาตามกาลเวลาและสิ่งแรกที่พวกเธอสังเกตก็คือใบหน้าของผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เพื่อดูว่าเขาหล่อเหลาหรือไม่แต่เพื่อมองหาความรู้สึกปลอดภัยซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีมีวุฒิภาวะหรือเป็นพวกเสือผู้หญิงที่ปากหวานแต่ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง สำหรับผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไปใบหน้าของผู้ชายเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนโบราณว่าไว้ดูหน้าก็รู้ใจยิ่งอายุมากขึ้นคนเราก็ยิ่งเห็นว่าคำกล่าวนี้เป็นจริงผู้หญิงไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ยืดยาวเพียงแค่เหลือบมองเห็นรอยยิ้มหรือแววตาว่าจริงใจหรือไม่พวกเธอก็สามารถจำแนกในใจได้แล้วว่าคนนี้น่าไว้ใจหรือไม่ควรเข้าใกล้ ด้วยเหตุนี้สุภาพบุรุษหลายคอ นอแม้จะมีหน้าตาดีแต่ถ้ามีสีหน้าเย่อหยิ่งแววตาเลื่อนลอยหรือรอยยิ้มที่ไม่จริงใจก็ยังทำให้ผู้หญิงต้องรักษาระยะห่างอยู่ดีรูปลักษณ์ภายนอกอาจดึงดูดสายตาได้แต่สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงอยากจะนั่งคุยด้วยนานขึ้นคือ บารมีที่เปล่งออกมาจากใบหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นความสุขุมความอ่อนโยนหรืออย่างน้อยที่สุดคือความรู้สึกที่ไม่ต้องคอยระแวง มีผู้ชายบางคนที่ไม่ถึงกับหล่อแต่ผู้หญิงกลับรู้สึกดึงดูดเพราะอะไร เพราะเมื่อมองแล้วรู้สึกสบายใจเห็นถึงความเจนโลกความสงบเห็นคนที่ไม่รีบร้อนและไม่มีอะไรปิดบังในทางกลับกันคนที่ดูดีเนี้ยไปหมดแต่สายตากลับหลุกหลิกปากพูดอย่างหนึ่งแต่แววตากลับเหมือนมีความลับซ่อนอยู่หล่อแค่ไหนก็คงได้แค่มองแต่ไม่สามารถฝากชีวิตไว้ได้ ดังนั้นหากคุณผู้ชายกำลังสงสัยว่าทำไมบางคนไม่สูงไม่หนุ่มแน่นแต่ผู้หญิงกลับชื่นชมรักใคร่บางทีอาจเป็นเพราะเขามีใบหน้าที่ทำให้คนตรงหน้ารู้สึกเชื่อใจได้เชื่อไม่ใช่หลงเพราะในวัยนี้ผู้หญิงต้องการคนที่ทำให้อุ่นใจไม่ใช่คนที่ทำให้หลงไหลชั่ววูบคุณเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าใช่บางทีครั้งหน้าที่เราส่องกระจกเราควรถามตัวเองว่านอกจากริ้วรอยแห่งวัยแล้วใบหน้าของเรายังสื่อถึงอะไรอีก นั่นต่างหากคือสิ่งที่ผู้หญิงวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ให้ความสำคัญอย่างแท้จริง สอง ผู้หญิงมองรูปร่างของผู้ชายเพื่อรู้อะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง ไม่ใช่ว่าใบหน้าคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้หญิงที่ผ่านโลกมามากใบหน้าที่ดูดีแต่มาพร้อมกับรูปร่างที่ปล่อยปละละเลยก็ยังไม่เพียงพอที่จะสร้างแรงดึงดูดได้พูดอีกอย่างคือผู้ชายต่อให้หล่อแค่ไหนแต่รูปร่างไม่กระชับถ้าเดินไม่มั่นคงก็อาจทำให้ผู้หญิงค่อยๆตีตัวออกห่างไปอย่างเงียบๆได้เช่นกัน ผู้หญิงมองรูปร่างผู้ชายไม่ใช่แค่เพื่อชื่นชมแต่เพื่ออ่านคนพวกเธอช่างสังเกตถึงขนาดที่ว่าเพียงแค่มองท่าเดินช่วงไหล่หรือท่วงท่าการนั่งก็สามารถคาดเดานิสัยสุขภาพและพลังงานภายในของผู้ชายคนนั้นได้ในระดับหนึ่ง สุภาพบุรุษที่ลงพุงรูปร่างเพละมักจะถูกผู้หญิงประเมินว่าเป็นคนขาดการควบคุมใช้ชีวิตตามใจชอบหรืออย่างน้อยก็ไม่มีใจที่จะดูแลตัวเองอีกต่อไปแม้ว่าจะเป็นเสี่ยใหญ่แค่ไหนถ้าเดินอุ้ยอ้ายกับพุงที่ใหญ่เป็นกองก็ยากที่จะซ่อนคอ หามเกียจคร้านภายในได้ยกเว้นแต่ว่าเขาจะมีเงินมากพอที่ไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจอีก แต่การพูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะชอบแต่ผู้ชายมีซิกแพคในวัยนี้พวกเธอเข้าใจดีว่าร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูดีแต่มันเป็นสัญญาณว่าผู้ชายคนนั้นรู้จักดูแลตัวเองมีวินัยและที่สำคัญคือยังมีพลังชีวิตอยู่ สังเกตไหมครับ ผู้ชายที่มีรูปร่างสมส่วนมักจะมีท่วงท่าการเดินที่ดูภูมิฐานการพูดจาดูมีพลังซึ่งบุคลิกเช่นนี้เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอุ่นใจมากกว่าลุ่มหลงมันไม่ใช่ความคลั่งไคล้เหมือนวัยหนุ่มสาวแต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยที่เจือด้วยความหวั่นไหวเล็กน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงละสายตาไปไม่ได้ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจครับจากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้หญิงที่มักจะสังเกตสรีระของผู้ชายอย่างละเอียดมักจะเป็นคนที่มีชีวิตชีวาทางอารมณ์และมีความต้องการใกล้ชิดที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับแต่ในส่วนลึกแล้วผู้หญิงทุกคนมีความสามารถในการรับรู้ถึงพลังชีวิตของผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเฉียบแหลมพวกเธอไม่พูดออกมาแต่สายตามันฟ้อง ดังนั้นหากคุณผู้ชายคนไหนยังคิดว่ารูปร่างไม่สำคัญในวัยนี้แล้วเกรงว่าจะเข้าใจผิดไปครับผู้หญิงมองรูปร่างไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าสวยหรือไม่สวยแต่เพื่อคาดเดาว่าผู้ชายคนนี้ยังเหลือคอวอ หามาเป็นชายอีกกี่ส่วนยังมีพละกำลังมีความทรดอดทนหรือยอมแพ้ให้กับทุกสิ่งแล้วรูปร่างจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามแต่มันคือวิธีที่คุณผู้ชายใช้ส่งสารเงียบๆเกี่ยวกับพลังชีวิตคุณค่าและเสน่ห์ของตนเอง สาม จมูกของผู้ชายเรื่องเล็กที่ไม่เล็ก คุณผู้ชายหลายคนมักคิดว่าผู้หญิงสนใจแค่ใบหน้าหรือรูปร่าง แต่คาดไม่ถึงว่าอวัยวะเล็กๆที่อยู่กลางใบหน้ากลับมีแรงดึงดูดไม่น้อยไปกว่าดวงตาหรือรอยยิ้มเลยใช่แล้วครับนั่นคือจมูก ผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไปโดยเฉพาะผู้ที่เจนโลกพวกเธอมีนิสัยชอบสังเกตจมูกของผู้ชายอย่างละเอียดมองเหมือนไม่ได้มองแต่ความจริงแล้วกำลังสำรวจโลกทั้งใบที่อยู่ภายในนั้นและอย่าเพิ่งคิดว่าพวกเธอมองเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับพวกเธอแล้วจมูกไม่ใช่แค่จุดที่สร้างสมดุลให้ใบหน้าแต่มันยังคอยจีไอความคิดได้มากกว่าที่คุณผู้ชายคาดคิด มีคำกล่าวที่ว่าผู้ชายจมูกใหญ่ไม่แน่ว่าจะรวยแต่แข็งแรงคำว่าแข็งแรงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่พละกำลังในการเดินขึ้นเขาโดยไม่หอบแต่เป็นความแข็งแรงที่ผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ให้ความสนใจมากกว่าคุณพี่คุณป้าหลายคนแอบกระซิบว่าแค่เห็นผู้ชายจมูกโด่งสันจมูกตรงปีกจ้ะ มูกอวบอิ่มก็รู้สึกเชื่อมั่นขึ้นมาทันที แต่ในความเชื่อมั่นนั้นก็แฝงไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่ยากจะอธิบาย อย่าแปลกใจถ้ามีผู้หญิงบางคนมองคุณแล้วหันไปยิ้มมุมปากเป็นไปได้มากว่าเธอเพิ่งจะเดาในใจว่าคนนี้น่าจะไม่ธรรมดาเรื่องบนเตียงแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่กลับถูกแอบอ่านได้จากสันจมูกของผู้ชายนี่แหละครับคือความน่าสนใจ ความจริงแล้วผู้หญิงที่ผ่านประสบการณ์มาไม่ได้มองจมูกเพื่อประเมินความหล่อแต่พวกเธอกำลังมองหาสัญญาณของความสมบูรณ์ทางเพศของผู้ชายที่ยังมีไฟในตัวและไฟนี้บางครั้งแค่เห็นจมูกก็สัมผัสได้ฟังดูอาจจะลี้ลับแต่คนที่เจนโลกจะเข้าใจเพราะสัญชาตญาณของผู้หญิงรู้วิธีคัดกรองสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความอยู่รอดในชีวิตคู่ได้อย่างรวดเร็วเสมอ และไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถภาพทางเพศเท่านั้นจมูกยังเป็นสัญลักษณ์ของวาสนาของผู้ชายอีกด้วยตามหลักโหงเฮงจมูกเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่สะท้อนความมั่งคั่ง งูดมสมบูรณ์ยิ่งจมูกใหญ่มั่นคงและอวบอิ่มก็ยิ่งมีโอกาสพบเจอโชคลาภ ดังนั้นผู้หญิงจึงมองจมูกผู้ชายเพื่อคาดเดาว่าคนนี้จะสามารถสร้างตัวได้หรือไม่จะเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้หรือเปล่า มีคนเคยพูดติดตลกว่าผู้หญิงไปทำจมูกเพื่อให้สวยแต่ผู้หญิงมองจมูกผู้ชายเพื่อคำนวณอนาคตประโยคนี้ฟังดูอาจจะขำๆแต่กลับตรงกับสายตาอันเฉียบแหลมของผู้หญิงในวัยที่ชาญฉลาดพอแล้วการมองจมูกไม่ใช่เพื่อรู้อดีตแต่เพื่อวัดอนาคตและบางครั้งในสายตาที่เงียบงันนั้นพวกเธอกำลังถามในใจว่าคุณจะแข็งแรงพอที่จะเดินไปกับฉันจนสุดทางได้หรือเปล่า สี่ผู้หญิงมองที่ไหน เมื่อไม่ได้มองตรงๆคุณผู้ชายหลายคนยังเข้าใจผิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ชอบแต่ความโรแมนติกอ่อนหวานและไม่ค่อยสนใจเรื่องทางกายภาพของผู้ชายโดยเฉพาะในบริเวณที่ละเอียดอ่อนแต่ความจริงแล้วบางครั้งคุณเธอก็แอบมองละเอียดกว่าที่เราคิดเพียงแต่พวกเธอซ่อนมันไว้อย่างแนบเนียนเท่านั้นเอง โดยธรรมชาติแล้วสังคมมักจะตีตราว่าผู้หญิงต้องเหนียมอายต้องรักนวลสงวนตัวแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเธอไม่มีความอยากรู้อยากอยากเห็นอยากรู้อย่างมีศิลปะนุ่มนวลและไม่โจ่งแจ้งโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่และมีประสบการณ์และความเขินอายจะถูกแทนที่ด้วยการสังเกตการอย่างเงียบเชียบแต่แม่นยำลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุ้นเคยดูนะครับคนสองคนนั่งคุยกันอย่างออกรสสายตาของผู้หญิงเหลือบมองลงต่ำแวบหนึ่งแล้วก็กลับมาที่เดิมรวดเร็วจนผู้ชายไม่ทันสังเกตแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นพวกเธอได้ประเมินคู่สนทนาไปแล้วไม่น้อยเลยทีเดียวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ย่อหรอกครับเพราะผู้หญิงเองก็มีความต้องการที่จะสัมผัสถึงความแข็งแกร่งทางเพศและบริเวณเป้ากางเกงก็เป็นที่ที่สะท้อนสิ่งนั้นได้ชัดเจนที่สุด แน่นอนว่าไม่มีใครพูดเรื่องนี้ออกมาตรงๆผู้หญิงที่ไหนจะโง่พอที่จะยอมรับว่าตัวเองเคยแอบมองตรงนั้นของผู้ชายแต่ถ้าลองถามอย่างมีชั้นเชิงส่วนใหญ่ก็จะยิ้มแทนคำตอบซึ่งรอยยิ้มนั้นก็เพียงพอที่จะเข้าใจได้ ต้องขยายความให้ชัดเจนว่าผู้หญิงไม่ได้มองเพื่อสนองความอยากรู้ส่วนตัวแต่เพื่อสัมผัสและประเมินว่าผู้ชายตรงหน้ามีพละกำลังเพียงพอที่จะมอบความมั่นใจในเรื่องบนเตียงได้หรือไม่ยิ่งอายุมากขึ้นความคิดก็ยิ่งตรงไปตรงมามากขึ้นเพียงแต่วิธีการแสดงออกยังคงความนุ่มนวลไว้เพื่อรักษาหน้าของอีกฝ่าย มีพี่ๆหลายคนที่ผ่านวัยห้าสิบไปแล้วยังพูดเล่นกันว่ามองรองเท้าเพื่อเดาความสูง แต่มองกางเกงเพื่อคำนวณระยะทางไกลประโยคที่ฟังดูทะลึ่งตึงตังนี้แฝงไปด้วยประสบการณ์ชีวิต สั่งสิ้นเพราะคนที่ผ่านโลกมาแล้วจะไม่เชื่อแค่ลมปากแต่จะสังเกตจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม้ว่าจะเป็นรายละเอียดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงก็ตาม สำหรับผู้หญิงที่เจนโลกแล้วจุดยุทธศาสตร์ของผู้ชายคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนนี้แข็งแกร่งเปี่ยมด้วยพลังชีวิตหรือไม่และที่สำคัญที่สุดคือจะสามารถรวมทางกับพวกเธอไปตลอดรอดฝั่งได้ทั้งความรักและความใคร่หรือไม่คุณผู้ชายอย่าแปลกใจถ้าเห็นสายตาผู้หญิงเหลือบมองลงต่ำแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะบางครั้งในแวบเดียวนั้นพวกเธอเข้าใจผู้ชายตรงหน้าได้ทะลุปรุโปร่งแล้ว ห้า ผู้หญิงมองหน้าอกผู้ชายเพื่อดูว่ามีแรงพอหรือไม่ หน้าอกของผู้ชายดูเหมือนจะเป็นส่วนที่ไม่มีใครสนใจแต่กลับเป็นจุดที่ดึงดูดสายตาของผู้หญิงจำนวนมากฟังดูอาจจะแปลกแต่แผงอกคือส่วนที่เซ็กซี่ไม่แพ้ดวงตาหรือไหล่เลยทีเดียว ผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวพวกเธอไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ชายถอดเสื้อถึงจะมองแค่เสื้อที่รัดรูปนิดหน่อยหรือเห็นรำไรผ่านเสื้อเชิ้ตบางๆพวกเธอก็สามารถคาดเดาถึงพละกำลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในได้แล้วแผงอกที่ผึ่งผายและกระชับสำหรับพวกเธอแล้วไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของรูปร่างที่ดีแต่ยังเป็นการเชื้อเชิญอย่างทรงพลังถึงร่างกายที่สมบูรณ์และเปี่ยมด้วยพลังชีวิต มีคนเคยพูดติดตลกว่าแผงอกของผู้ชายก็เหมือนหน้าอกของผู้หญิง แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้ผู้หญิงต้องเหลียวมองไม่ผิดเลยครับเมื่อผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยแผงอกที่มั่นคงไหล่กว้างและเสื้อที่ตึงเปรี้ยบริเวณหน้าอกหัวใจของคนตรงหน้าย่อมเต้นไม่เป็นสำแน่นอนเพราะผู้หญิงไม่ได้รักดอ วอยหูเพียงอย่างเดียวแต่ยังรักด้วยตาและด้วยจินตนาการโดยเฉพาะเมื่อหน้าอกของผู้ชายดูกำยำพวกเธอก็จะจินตนาการไปถึงคนที่มีความอดทนความแข็งแกร่งและความสามารถในการเป็นที่พึ่งพิงได้ทั้งในความหมายตรงตัวความหมายที่ลึกซึ้งเป็นพิเศษ นอกจากนี้สำหรับผู้หญิงที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วความรู้สึกที่ได้ซบลงบนแผงอกที่แข็งแกร่งไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าได้รับความรักแต่ยังหมายถึงการได้รับความคุ้มครองแผงอกนั้นเปรียบเสมือนเบาะอันมั่นคงให้พวกเธอได้พิงในยามอ่อนแอและยังเป็นจุดเริ่มต้นของจินตนาการสุดโรแมนติกหรือสุดเร่าร้อนในยามค่ำคืนอีกด้วย มีพี่ๆบางคนแอบกระซิบกันว่าผู้ชายที่อกแบนๆอารมณ์ก็พลอยแบนไปด้วยพูดเล่นๆไปอย่างนั้นแต่ชัดเจนว่าสำหรับผู้หญิงแล้วหน้าอกไม่ได้สงวนไว้สำหรับเพศหญิงเท่านั้นและอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือผู้ชายที่มีกล้ามอกที่พัฒนามักจะเป็นคนที่รู้จักดูแลตัวเองออกกำลังกาย ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศที่ดีและอย่างที่ทราบกันดีว่าผู้หญิงไม่ว่าจะวัยห้าสิบหรือหกสิบถ้าจะรักใครสักคนก็ย่อมอยากให้ผู้ชายของตนแข็งแรงทั้งนอกและใน ดังนั้นหากวันดีคืนดีมีใครชมว่าคุณใส่เสื้อตัวนี้แล้วดู smart จังก็ให้เข้าใจได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขาชมอาจไม่ใช่แค่เสื้อแต่เป็นแผงอกที่กำลังทำให้หัวใจใครบางคนสั่นไหวอยู่ หก ผู้หญิงชอบมองมือของผู้ชายมากโดยเฉพาะสองนิ้วกลาง ฟังดูอาจจะแปลกแต่ถ้าคุณลองไปถามผู้หญิงที่เจนโลกคุณจะพบว่าพวกเธอมีรสนิยมที่พิเศษอย่างยิ่งต่อมือของผู้ชายไม่ได้มองเล่นๆนะครับสำหรับพวกเธอแล้ว มือของผู้ชายมีไว้เพื่อจินตนาการ มือที่ใหญ่มีเส้นเลือดปูดและดูแข็งแรงไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยแต่ยังปลุกเร้าสัญชาตญาณดิบได้เป็นอย่างดีเมื่อผู้ชายใช้มือนั้นปลดกระดุมเสื้อถอดเข็มขัดหรือแค่วางบนพวงมาลัยรถผู้หญิงบางคนสามารถนั่งมองได้ไม่รู้เบื่อพวกเธอไม่พูดออกมาหรอก แต่ในหัวได้สร้างหนังส่วนตัวไปแล้วทั้งเรื่อง แต่มีรายละเอียดหนึ่งที่น้อยคนจะสังเกตแต่ผู้หญิงกลับมองอย่างละเอียดนั่นคือสองนิ้วกลางใช่แล้วครับสองนิ้วที่ดูธรรมดาสามัญนั่นแหละสำหรับผู้หญิงที่ผ่านโลกมามากหลายคนพวกเธอไม่ลังเลที่จะยอมรับว่าขนาดและความคล่องแคล่วของนิ้วกลางสามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างสองนอ นิ้วนี้คือพระเอกในยามที่ผู้ชายต้องการพาผู้หญิงขึ้นสวรรค์โดยไม่ต้องใช้คำพูด ถึงขนาดมีคนเคยกล่าวไว้ว่าฉันไม่ได้รักเขาเพราะคำหวานแต่ฉันรักเขาตั้งแต่วินาทีที่เห็นเขาใช้สองนิ้วกลางคีบแก้วไวน์มันดูแข็งแกร่งแต่ก็ละเอียดอ่อนเหมือนกำลังควบคุมร่างกายผู้หญิงได้โดยไม่ต้องสัมผัส ยังไม่หมดแค่นั้นเล็บที่สะอาดข้อนิ้วที่ชัดเจนเส้นเลือดที่ขึ้นจางๆทั้งหมดนี้คือรายละเอียดสุดเซ็กซี่ที่ผู้หญิงแอบประเมินมากกว่าที่ผู้ชายคิดมือเป็นสิ่งที่ปกปิดไม่ได้มันบอกเล่าได้ทั้งชีวิตการงานการดูแลตัวเองและแม้กระทั่งทักษยามดับไฟผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนจะไม่มองข้ามจุดนี้เด็ดขาดและบางครั้งแค่เห็นเพียงครั้งเดียวพวกเธอก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนั้นจะสามารถพาเธอถึงจุดสุดยอดได้กี่ครั้งต่อคืน เจ็ด ผู้หญิงชอบมองลูกกระเดือกของผู้ชายจุดที่ทำให้พวกเธอต้องกลืนน้ำลาย ฟังดูอาจจะพิลึกแต่ลูกกระเดือกหรือส่วนที่นูนขึ้นมากลางลำคอของผู้ชายกลับเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่เซ็กซี่ที่สุดในสายตาผู้หญิงผู้หญิงมองลูกกระเดือกไม่ใช่เพราะสงสัยในเชิงการแพทย์พวกเธอมองเพราะอยากจินตนาการถึงความรู้สึกตอนที่มันเคลื่อนไหวตอนที่ผู้ชายคนนั้นกระซิบข้างหูหรือตอนที่เขาค่อยๆกลืนน้ำลายซึ่งก็ทำให้หัวใจของพวกเธอเต้นผิดจังหวะได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยสารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันอดใจไม่ไหวทุกครั้งที่เห็นลูกกระเดือกของผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆคอยังมีหยดน้ำเกาะอยู่แสงไฟส่องลงมาทำให้มันเด่นชัด ตอนนั้นอยากจะพุ่งเข้าไปกัดเลยฟังดูอาจจะหิวไปหน่อยแต่มันคือเรื่องจริง ลูกกระเดือกคือสัญลักษณ์ของความเป็นชายเป็นรายละเอียดที่ผู้ชายเท่านั้นที่มีอย่างเด่นชัดเมื่อผู้ชายก้มลงกระซิบอะไรบางอย่างหรือเงยหน้าดื่มน้ำการเคลือ อ่อนไหวขึ้นลงของลูกกระเดือกทำให้ผู้หญิงเหมือนต้องมนต์สะกดมีคนเปรียบเปรยว่าลูกกระเดือกคือคำเชิญชวนที่ไร้เสียงไม่ต้องสัมผัสแต่ก็ทำให้ผู้หญิงจินตนาการไปได้เป็นพันเรื่อง ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะพูดเรื่องนี้ออกมาแต่พวกเธอมองอย่างละเอียดและจำได้นานในสายตาของบางคนลูกกระเดือกและนิ้วของผู้ชายคือคู่หูดูโอที่ทำให้พวกเธอนอนไม่หลับฝ่ายหนึ่งคือความอ่อนโยนที่คล่องแคล่วอีกฝ่ายคือความแข็งแกร่งที่เคลื่อนไหวดูเหมือนจะตรงข้ามแต่กลับลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นหากคุณเป็นผู้ชายที่มีลูกกระเดือกชัดเจนจงรู้ไว้ว่าคุณกำลังครอบครองอาวุธสุดเซ็กซี่ที่ร้ายกาจแม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรลำคอและลูกกระเดือกนั้นก็ได้พูดแทนทุกอย่างไปหมดแล้ว และนี่คือเจ็ดจุดบนร่างกายผู้ชายที่ผู้หญิงชอบมองมากที่สุดที่วันนี้เราได้สำรวจไปพร้อมกันตั้งแต่ใบหน้าไปจนถึงกล้ามอกจากลูกกระเดือกไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์คอ ความลับเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความงามภายนอกแต่ยังซ่อนไว้ซึ่งพลังความปลอดภัยและแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทานซึ่งผู้ชายทุกคนควรจะเข้าใจเพื่อมัดใจผู้หญิงที่คุณรัก ท่านผู้ชมคิดว่าข้อไหนน่าสนใจที่สุดครับ ลองแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์เลขหนึ่งถ้าคุณคิดว่าใบหน้าคือจุดตัดสินหรือพิมพ์เลขสองถ้ารูปร่างคือสิ่งที่ทำให้คุณแทบหยุดหายใจผมรออ่านความคิดเห็นของทุกท่านและจะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันอีกในบทความต่อไปนะครับ หากคุณผู้ชมเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์และน่าสนใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ช่องของเราเพื่อให้คนอื่นๆได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ร่วมกันการสนับสนุนของทุกท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้ผมสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจเพื่อทุกท่านโดยเฉพาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในบทความหน้าสวัสดีครับ